ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ แยกกันเดิน รวมกันตีกำราบเขมร พรรคส้มเน่าคือพรรคประชาชนนั้น ชาวบ้านเขาสงสัยว่า ไม่รู้ไปโกรธเกลียดทหารมาแต่ชาติปางไหน ถึงจ้องจะฟัดกับทหาร โดยไม่เคยใช้สติและเหตุผลแยกแยะ สสหนุ่มสาวในพรรคประชาชนนั้น ส่วนใหญ่นมเพิ่งจะแตกพานมาได้ไม่นาน ได้เป็นสสเพราะคนไทยจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่หลงผิด คิดว่านักการเมืองรุ่นใหม่ และพรรคการเมืองส้มเน่า ตั้งแต่ครั้งยังเป็นพรรคก้าวไกล คือความหวังที่จะฝากอนาคตของบ้านเมืองไว้ได้ เพราะนักการเมืองรุ่นเก่าและพรรคการเมืองเก่าๆที่มีอยู่ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่คิดถึงผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลัก เรียกว่าโกงได้ก็โกงคำว่าซื่อสัตย์สุจริตแทบจะถูกลบทิ้งไปเลย การที่ทหารออกมายึดอำนาจโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และฉีกทิ้งรัฐธรรมนูญนั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และอ้างประชาชนบังหน้า โกงกินกันจนชาวบ้านทนดูไม่ไหว ทหารจึงใช้จุดนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญในการยึดอำนาจ ซึ่งก็มิอาจปฏิเสธได้เช่นเดียวกัน ทหารมีไว้ทำไม ซึ่งเป็นวาทกรรมของนักการเมืองพรรคส้มเน่า ถึงวันนี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สงครามรุกรานไทยของกัมพูชานั้น หากไม่มีทหาร มีแต่สสที่เป็นเฒ่าหัวหดอยู่ในกระดอง และใช้ปากไว้เห่าหอน เพียงเพื่อเสี้ยมแซะให้เกิดความขัดแย้งแตกแยก ประเทศไทยคงอาจจะเสร็จเขมรสองพ่อลูกฮุนเซนฮุนมาเน็ตไปแล้ว โดยมีไส้ศึกของ uncle คอยชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน คนแรกที่ต้องเอ่ยถึงคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคประชาชน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพรรคก้าวไกล และใครก็รู้ว่าเป็นนายทุนพรรคของพรรคการเมืองส้มเน่า แม้วันนี้จะถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ทางการเมือง โดยถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลา 10 ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังเคลื่อนไหวทางการเมืองในนามประธานคณะก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลา และทหารก็ยังเป็นเป้าหมายสำคัญในการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย เช่นคำพูดของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่ได้ไปพูดบนเวทีเสวนาของค่ายเนชั่น ในหัวข้อ Exclusive Talk ผ่าทางตันประเทศไทย เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ว่า ผมตกใจเรื่องการกลับมาของความไว้วางใจทหาร อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกังวล การใช้สถานการณ์มาสร้างอารมณ์ความรู้สึกชาตินิยมที่ล้นเหลือ จะนำไปสู่การสร้างความเกลียดชังในสังคม อีกคนหนึ่งคือนายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชน เพิ่งจะให้สัมภาษณ์สื่อล่าสุดเมื่อวันที่ 23 กันยายนเมื่อวานนี้ เรื่องรัฐบาลกับกองทัพ โดยโฆษกพรรคประชาชนที่หมกมุ่นอยู่กับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อนำไปสู่การฉีกทิ้งแล้วยกร่างฉบับใหญ่ ได้ติติงนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กรณีให้อำนาจทหารจัดการปัญหาไทยกัมพูชาว่า โดยหลักความรับมือภัยความมั่นคง ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของทุกฝ่ายทุกองคาพยพ เพราะมาตรการในการตอบโต้หรือรับมือในเรื่องนี้ รวมถึงการเยียวยาคนไทยที่ได้รับผลกระทบ ก็ต้องผสมผสานกับมาตรการความมั่นคงทางทหาร การทูตและเศรษฐกิจ พร้อมกันนี้โฆษกพรรคประชาชนดังได้ชี้ทางแบบท่องตำรามาว่า ดังนั้นในฐานะนายกและฝ่ายบริหารก็คงต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบหลักในการกำหนดยุทธศาสตร์ภาพรวม ว่าเป้าหมายหลักของประเทศควรเป็นเช่นไร และควรไปในทิศทางไหน เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนในประเทศ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของแต่ละฝ่ายที่ไปปฏิบัติมาตรการต่างๆอีกครั้งหนึ่ง โดยฝ่ายกองทัพคงรับผิดชอบเรื่องความมั่นคง ฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศรับผิดชอบการทูต ถ้าใครฟังพริษฐ์ วัชรสินธุหรือคนเรียกในเชิงค่อนขอดว่าคุณหนูไอติม แต่เพียงฝ่ายเดียว ก็อาจจะร้องว่าคุณหนูไอติมสุดยอด โดยเฉพาะมวลชนส้มเน่าหรือด้อมส้มที่ตามแห่มากกว่าใช้สติปัญญาตรึกตรอง เพราะว่านายอนุทินไปพูดที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา ก็จะเห็นภาพชัดเจนว่าการทำงานของรัฐบาลชุดนี้และนายกรัฐมนตรีคนนี้ต่างจากรัฐบาลชุดก่อนที่ทำตัวเหมือนไส้ศึกของเขมรโดยไปบอกกับข้าศึกศัตรูว่า แม่ทัพภาค 2 คือพลโทบุญสินพาดกลางเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเรา นายอนุทินขึ้นเวทีพูดที่สถาบันวิชาการป้องกันประเทศในฐานะประธานนักศึกษาวปอ.รุ่นที่ 61 แบบตัดจบครบทุกประเด็นยกมาให้อ่านกันดังนี้ ใครที่เคยดูถูกว่าพลังมวลชนไม่มีพลังไม่มีความหมาย พูดเลยครับว่าเปิดด่าน พูดเลยครับว่าเกี้ยเสีย พูดเลยครับว่ายอมเขา แล้วท่านก็จะรู้ว่านรกมีจริง แยกกันเดินรวมกันตีครับ แยกกันเดินรวมกันตีวันนี้มีความหมายกับผมมากสำหรับรัฐบาลกับกองทัพ ทหารก็รบไป คิดยุทธศาสตร์ไป พวกผมก็หาวิธีที่จะกดดันกัน วันนี้บอกยอมไม่ได้แล้ว มาถึงขนาดนี้มีแต่เราต้องไล่ตี ไม่ใช่ว่าเราไปตีเขา ก็คือเชิงรุก ในการที่จะกำหนดเงื่อนไขคนที่มีปัญหากับเราจะต้องยอมรับ เพราะประเทศไทยได้เปรียบทุกประตู ไม่ว่าจะทางด้านเศรษฐกิจทางด้านแสนยานุภาพ ดังนั้นถ้าเราได้เปรียบแบบนี้ แล้วจะให้ไปเจรจา แล้วแบบเอาหน้า ผมยอมก่อน คุณทำอย่างนี้ก่อนได้ไหม ผมคิดว่าพวกพี่คือผบ.เหล่าทัพที่นั่งในห้องนี้กับผม สะกดคำพวกนี้ไม่เป็น ซึ่งผมก็ไม่อยากใช้คำว่าได้เปรียบกับประเทศเพื่อนบ้าน แต่เมื่อเรามีความพร้อมดีกว่า พร้อมกว่าคนที่เรากำลังมีปัญหาด้วย เราก็ต้องใช้ความพร้อมนี้สร้างคุณประโยชน์ สร้างสิ่งที่ประชาชนของประเทศเราต้องการให้มากที่สุด นับจากวันนี้เป็นต้นไป ผมในนามรัฐบาล ท่านรัฐมนตรีกลาโหม พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์และเหล่าทัพทั้ง4เหล่า ตลอดจนฝ่ายปกครองด้วย เราจะใช้แนวทางนี้ในการดำเนินยุทธศาสตร์ต่อกรกับคนที่เรามีปัญหาอยู่ เอาเป็นว่าแนวนี้ไม่มีอะไรที่จะออกนอกแนวจากนี้ไป เพราะว่าได้มีการพูดคุยมาในระดับหนึ่งแล้ว สำคัญที่สุดภายใต้ยุทธศาสตร์แยกกันเดินรวมกันตีในแบบฉบับของอนุทิน คือมีหนูมีรูย่อมมีทางออกนั้น นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยวัย 59 ปีผู้นี้ได้ประกาศชัดเจนว่า ภายใน 4 เดือน ชายแดนกัมพูชาต้องมีคำตอบมีผลลัพธ์ให้ประเทศไทย ที่สำคัญต้องไม่สูญเสียอะไรไปมากกว่าผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty